ครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าก็เกือบหนึ่งปีแล้วที่ผมเป็นแบรนด์แอมบบสเตอร์นะครับผมของแว่นยี่ห้อโอนเดยก็รู้สึกวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอีกวันหนึ่งที่ตื่นเต้นเพราะว่าโอนเดย์เนี่ยเขากบอกว่ายิ่งใหญ่มากได้ไปจับมือกับวิซาร์ดิงเวิลด์ในการปล่อยคอลเลคชันใหม่มาก็คือคอลเลคชันของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผมก็ก็รู้สึกแบบคือเราเป็นคนที่แบบว่าติดตามพวกแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของหนังภาพยนตร์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะไม่ได้แบบว่าลงเลึกกับแฮร์รี่คออสเตอร์มากแต่ว่าหนักเราก็ดูทุกภาคอนะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นแบบอีกหนึ่งไอพีที่ที่ตื่นที่น่าตื่นเต้นที่ได้มาร่วมกับโอนเซคือแว่นที่เราก็แบบว่าเป็นแบรนด์แอมบาสเตอร์อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยมนตอบโจทย์แบบว่าแฟชั่นด้วยอะไรด้วยสายสายตาก็ทุกอย่างแหละคือถ้าคุณเดินเข้าร้านโอนเซก็จะรู้ว่าแว่นของโอนเซเนี่ยก็คือมีตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่ทำงานต้องการน้ำหนักเบาหรือว่าคนที่ต้องการแฟชั่นเป็นหลักอะไรเงี้ยกแบบ มีทุกรายเลยที่แบบว่าอยากที่ที่พอจะนึกออกว่าแว่นมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยใส่แล้วรอพื้นเจอคนหนก็อยู่ที่พื้นฐานหน้าตาคุณใส่ฝากหน่อยครับครับผมฝากอะไรบ้างฝากงานครับผมก็ฝากนะครับผม Harry Potter X on ์เอ็นะครับผมก็จริงๆแล้วก็ตั้งดิสเพลย์เขาเรียกว่าตั้งตั้งเนี้ยตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะปราสาทตั้งประสาทตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็มีกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ก็ซึ่งมีพวกผมนี่แหละที่มาเปิดคอลเลชชัน ก็เดี๋ยวต่อจากเนี้ยต่อจากที่ผมพูดกันพูดอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีน้องๆแอดลาสเล่นคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีไอซ์พารีสเจ็ดแปดเก้าถึงนีอะไรเงี้ยก็ก็มาแบบว่ามารวมเขาเรียกว,ว่ามีกิจกรรมแหละให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันด้วยครับหายหน้าหายตาไปอะไรไดใดๆครับคัฟเค้กข่าววันนี้ครับผมก็อยู่ค่ายเพลงครับทำเพลงเป็นหลักเลยแล้วก็ อยู่ในขั้นตอนที่คือจริงๆแล้วเราก็เราก็ทำเรื่อยๆนะครับคือตัวเพลงเนี่ยตอนนี้ก็มีสต็อกไว้อยู่ประมาณนึงแล้วแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ด้วยความที่พอ l o v e is e n t e r t a i n เ e n t เป็นค่ายที่เขาเรียกว่าปล่อยศิลปินอย่างจริงจังเนาะมันก็จะเป็นเรื่องเพลงอย่างจริงจังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการ พัฒนาตัวเองให้พร้อมแหละให้ให้กันให้มันเป็นศิลปินที่ที่แบบว่าเป็นศิลปินเดียวอย่างเพอร์เฟกอะเป็นเป็นฟิลนั้นอยู่แล้วตอนนี้สำหรับเราก็ทั้งตัวเพลงด้วยที่ปล่อยมาแล้วก็ความพร้อมของตัวเองด้วยเนี่ยก็ตอนนี้ก็เราๆน่าจะประมาณ 60- 70%นะครับนนก็ไม่ยังไม่อยากจะบอกว่าตัวเองพร้อมมากขนาดนั้นเพราะว่าพอเราเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆอะมันมีอีกหลายอย่างมากที่เรารู้สึกว่าเราแต่ยังยังจะต้องพัฒนาตัวเองก่อนมันจะได้เห็นได้ฟังอีกเลย ประมาณนก็ภายในปีนี้แหละครับภายในภายในปีนี้อย่างอย่างเร็วสุดนะอันนี้อันนี้ถ้าเร็วสุดก็อาจจะเป็นคอร์เออร์สองแล้วก็ถ้าถ้าแบบว่าเราถ้าเราตัวเราเองยังรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมได้มากกว่านี้ก็อาจจะเป็น3-4มสี่ไปอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นใช่พอพอเราไปอยู่ข้าใหญ่แรัเราเนหนูเพราะเราโตขึ้นด้วยแล้วก็ที่น้องบอกว่าเขาไปให้เราอยู่สระอะไรแบบ ใช่ใช้กระบวนการของเราเองใช่ก็ก็เป็นอย่างนั้นคือแน่นอนว่าก็เอาแพชชั่นของเราเป็นที่ตั้งก่อนเนาะแล้วก็เรียนรู้จากคนรอบข้างว่าการเป็นศิลปินที่ดีการเป็นโปรดิวเซอร์ที่ดีเพลงที่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่ครับอยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่แล้วก็แล้วก็รู้สึกจริงๆก็รู้สึกกําลังพอใจกับชีวิตตัวเองในตอนนี้นะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะเราเราเจอหน้ากันมาแบบโหแปดปีอะเจ็ดแปดปีถูกต้องไหมเห็นหน้ากันพี่พเบื่อผมแล้วจริง เฮ้ยเวรน่ะเบื่อผมละเาก็แบบอยู่อยู่กันตรงนี้มาเจ็ดแปดปีแล้วเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคแต่ช่วงแรกๆของชีวิตในการเริ่มต้นของงานวงการบันเทิงเนี่ยเราเราเราใช้เวลาชีวิตไปกับการทํางานเยอะมากเลยอย่างที่แบบว่าเราก็ติดตามชีวิตกันมาเนาะก็รู้สึกว่าเออชีวิตแบบว่าของวัยที่ยีิบเจ็ดแล้วเนี่ยกําลังลงตัวแล้วผมรู้สึกผมเพิ่งผมเพิ่งเข้าใจคําว่า work ไลฟ์แอนด์บาลานซ์เนี่ยก็ประมาณเมื่อช่วงแบบว่ากลางปีที่แล้วจนถึงช่วงปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยที่แบบเออปริมาณงานที่มีกำลังดีแล้วก็ปริมาณการใช้ชีวิตกำลังโอเคอ่ะคือผมรู้สึกว่าผมได้ไปเที่ยวครอบครัวด้วยผมได้ใช้เวลาแบบว่าในวัยรุ่นที่ผมควรจะใช้อ่ะมาพิ่งมาพิ่งมาได้ใช้ตอนนี้เองดีกว่าอะไร้ยครับก็รู้สึกเออแฮปปี้กับชีวิตดีเหมือนกันแสดงว่าชีวิตของผมตอนนี้คือมันบาลานซ์อะไรที่มันบาลานซ์ครับแต่ว่าที่ไม่บาลานซ์คือเงินในบัญชีครับตอนนี้ ใช่ครับตอนตอนนี้เงินในบัญชีค่อนข้างค่อนข้างจะต่ำนิดนึงแล้วผมก็ก็เลยต้องเริ่มกลับมาขยันนิดนึงแล้วช่วงปีนี้ครับนอกจากเดี๋ยวเาจะมีแบบคอนเสิร์ตในช่วงที่ก่อนจะถึงอ่าก็เดี๋ยวจะมีแฟนมิทติ้งครับแฟนมิทติ้งคอนเออเป็นแฟนมิทติ้งคอนเสิร์ตครับผมที่มีกิจกรรมแล้วก็คอนเสิร์ต ให้กับแฟนๆที่ซื้อบัตรมาดูอะไรเงี้ยผมก็ปกติก็ก็จัดเป็นปกติทุกปีแต่ปีนี้ก็จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าทางค่ายเขาตัดสินใจจัดให้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตัดสินใจว่าแบบว่าขายบัตรอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้มันถูกลงด้วยให้เบเนฟิตมากขึ้นอะไรเงี้ยต่างๆนานาอะไรครับก็ถ้าสมมุติว่าใครว่านะวันที่27มกราคมนี้ก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญเชิญพี่สื่อด้วยนะก็มาเล่นกิจกรรมกับผมได้แลผมแล้วก็กดซื้อบัตรกันด้วย 1,290บาทในแอป The Concert ก็ S <S ตอนนี้จริงๆอ่ะเรื่องเกสอ่ะผมมาติดต่อทางพี่ๆและน้องๆ SP5 ไปแต่ว่าเขายังไม่คอนเฟิร์มเพราะว่าด้วยความที่ครั้งนี้ก็มีความการจรงิงนจะังเนาะก,ก็ด้วยความที่ค่ายจัดก็แบบว่าอาจจะาอาจจะดูจรงิงจังนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับช่วงนี้เองตัวพี่คิมมอนตัวพี่เต้พี่ตี พี่ตีเขาก็แบบว่าเดินสายโปรโมทละครถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยตัวพี่คิมมอนเองเขาก็มีซีรีส์ซีรี้ไวที่ตอนนี้ที่เขาเล่นอยู่เงี้ยก็กำลังละครเขากำลังจะออนก็โปรโมทถ่ายด้วยอะไรย่างเงี้ย ตัวน้องบาสเองก็ก็กำน่าจะมีงานเยอะอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับผมก็ก็เกรงใจเอาบอกตามตรงว่าแบบจะเชิญเชิญมาแล้วก็เกรงใจเนี่ยก็เดี๋ยวรอพ,พี่เขาคอนเฟิร์มดีกว่าว่ามาไม่มาแต่ว่าได้มีการชวนไปแล้วชวนชวนพี่เอสซีไฟล์ไปส่วนตัวเราเราไม่รู้ไงเพราะว่าทุกคนหลาะยคนเง <idad> ี้ยคือจริงๆเนี่ยอันนี้ผมฮิดบอกบอกได้นิดนึงแล้วกันเราก็คุยกันอยู่ตลอดแล้วเราก็คิดว่าในอนาคตภายในปีนี้แหละว่าอยากจะทำแบบอะไรสักอย่างร่วมกันอยู่เพราะว่า เพราะว่าถ้าทุกคนตามข่าวอย่างเงี้ยใช่ไหมก,ก็จะเห็นว่าตอนนี้ทุกคนก็สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างอิสระประมาณนึงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออในในวัยที่เราแบบยังมีแรงยังมีสภาพกำลังกันอยู่อย่างเงี้ยก็อยากจะแบบว่าเออรวมตัวกันทําอะไรสักอย่างหนึง่งคัมแบ็กหรือเปล่าแบบว่าเป็นแบบมีนิโปรเจกต์อะไรเงี้ยก็ก็กำลังคุยๆกันอยู่คิดๆกันอยู่ครับแต่ว่าเดีย๋ยวรอคอนเฟิร์มว่าคงมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนใช่เป็นงน จะพยายามทําให้มันเร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้บอกทําตรงทีป๊อปมาแรงมาก <esos S 1> ใช่ไหมกับกระแสเดี๋ยวโหน้องๆบอยแบนด์แต่ะละกรุ๊ปมาเก่งมากรุ่นพี่ที่ขาเริ่มเต้นไม่ได้อะไรอย่างเราเราก็ต้องมาเพราะเป็นเราต้องบอกเราต้องแบบว่าโอ้ยบุกเบิกวันน<ร>ี้บุกเบิกกว่านั้นนี่กบกก่็นั่นแหละก็บุกเบิกในเเจนนนนนใใใใหม่าะยุคปัจจุบันก็นั่นแหละก็เดี๋ยวรุ่นพี่ยุคบุกเบิกจะพยายามกลับมารวมตัวกันให้ได้แต่นอกจากนี้ยังน่านตัวเป็นตัวที่มีความเป เรอยู่แบบว่าเราชอบเราจะมีแบบเนาะก็บอกตามตรงครับุกวันนี้เบว่าชีวิตของศิลปินดาราอยู่ยากมากเพราะว่าเรามีอินฟลูเอนเซอร์เป็นเป็นคู่แข่งของเราซึ่งเราก็เลยไม่สามารถหยุดพัฒนาโซเชียลของเราได้จริงๆครับผมก็จริงๆก็มีรับงานอยู่บ้างแหละอินแบบงานแบบว่าที่เกี่ยวกับแบบการโปรโมทสินค้าลงผ่านช่องทางโซเชียลของเราอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าก็ต้องยอมรับตามตรงอ่ะแบบคือสมัยนี้เวลาแบบดาราดาราใช้ของคนก็ไม่ค่อยเชื่อไง แต่จริงๆอะอยากจะบอกว่าไอ uh ้ทุกอย่างที่ผมลงไปเนี่ยผมใช้จริงเลยจริงเลยจริงแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกถ้าอยากบอกทุกคนใช้จริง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 อันไหนอันไหนที่เขาบอกโปรโมทก็ยอมรับโปรโมทแต่แต่ใช้จริงเนี่ยใช้จริงอะไรเงี้ยหรือว่าการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์แว่นที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็เนี่ยก็ใส่จริงครับใส่จริงใส่จริงใส่จนเกิดเนาะมนเกิดจนถึงปีนี้นะครับก็ปีนี้ก็สิบแปดนะยี่ส็ดยี่สิบเจ็ ก็ยีก็รู้สึกว่าเออก็เริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วกันคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราอยู่ในค่ายแบบว่ามีรุ่นที่เราอายุยี่สิบเจ็ดยี่แปดนะพวกพี่เต้พี่คิมอะไรเงี้ยพี่ตีอะไรเงี้ยตอนที่เขาอายุประมาณเราๆกันอย่างเงี้ยเราก็แบบอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าวัยเขาก็ลองเผชิญอะไรบ้างในเรื่องของกายภาพสุขภาพเออแต่ว่ามีอะไรปวดเข่าครับเจ็บเข่าอันนี้เจ็บจริงนะเจ็บจริงผมวิ่งด้วยไงผมวิ่งมาอนอะไรเงี้ยก็ ก็เก็เจ็บเจ็บเข่ากันไปนอนบางทีปืนมาปวดสะบักสะแลอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มละก็เริ่มมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นคือตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเพิ่งยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเองนะมันจะอาการเหล่านี้มันจะมาแล้วเหรอมันมาแล้วครับยังไม่ถึงสามเลยอะ <c oughs> ใช่ผมว่าผมว่าด้วย<า>มผมว่าด้วยสภาพแวดล้อมนะอากาศการกินพักผ่อนใช่การพักผ่อนเนี่ยมันทําให้มันทําให้ร่างกายของคนเรามันซุดซมเร็ว อีนี่จะมีสัมผัสไหมตัวเองไหมหรือว่าก็ของขันของให้ตัวเองก็คงไม่มีอะไรหรอกครับก็ผมไม่ได้ถือวันเกิดเป็นสัมผัญอะไรอยู่แล้วแต่ว่าก็ถือว่าก็ถือว่ามีสติแล้วก็แก่ขึ้นอีกปีนะแหละก็จริงนะสามารถมาแล้วครับขอบคุณครับเรื่องหนา